ครับผมนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้แม่สมพรมาเลี้ยง
สุกี้ครับ สุกี้
ข้าวน้ำซ้ำปลาให้ปู่คือเก่านะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ มาขอพรปู่นะครับเนาะ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศไปกันครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งบรรยากาศงวดที่ผ่านมา ให้ขาย ไปขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ให้ใส่ลูกชิ้นสามลูกนะครับเนาะ คันบ่อยากแปลยากอะ ซื้อเอา 90 นะครับ พี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าสิเป็นจังใดนะครับเนาะ สิเป็นจังใดนะครับ
ลัดคิว ลัดคิว
ลัดคิวว่าจังไหน
ลัดคิวเอาเงิน
เอาอีกแล้ว อีนางสมพรสิลัดคิว สิต้องว่าจะได้พอท่าน ว่าก็จ่อปานใดก็เอาบ่ได้ ว่าขี่ราขี่เลย ลูกชิ้นสามลูก ตีว่าเป็นกะตี 90 ถ้าเพราะว่า
นอนก็บ่หลับดอกพ่อ อยากเอาเชือกผูกคอตายแบบพ่อว่า
โอ้ย ตายบ่ทันได้ดอก กรรมบ่ทันหมด แล้วเฝ้าอยากตายกับกรรมบ่ทันหมด อีนางสมพร
โอ้ย มันเสียดายเลขนะพ่อ นอนก็บ่ได้ โอ้ย มันเป็นอีหยัง มันจังบ่
ที่ไหนเสียดาย ให้ยังให้พ่อถามแล้ว เขาว่าท่านเข้าออกนี่ วันที่ 1 เขาก็ยังสิออก
มันเสียดายเลขแต่พ่อ มันเห็นอยู่ มันบ่เอาไปซื้อนั่นน่ะ
ที่เอาไหมว่าพ่อที่ให้
เอา เป็นหยังจะบ่เอา
เอาว่าพ่อถามว่าเอา
เอา เอา
คันเอาก็ว่าเอา คันบ่เอาก็อย่ามาถามนะลูก
โอ้ย บ่เอา
ขี้ข้านตอบเว้ย แปลให้แล้วเว้ย ก็ยังบ่เอา
แปล
จักเสียเฮ็ดทางไหน
พ่อแปลใหม่เนี่ย
โอ๊ย ก็สิแปลกาวน้ำบักพร้าวมากินจักบาท
<laughs> บ่ได้กินอีกแล้ว ยังลืมอีกแล้ว
ไม่แต่แล้วลืมลืมอะไร
พ่อ
แล้วน้ำบักพร้าว
พระสังกัจจายน์นะ มันแม่นบ่ที่ลูกจะเอามาให้ คือลืมเอามาอีกล่ะ
มันเป็นจังได๋อีนางสมพร ร้องหน้าร้องหลัง เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของไปยังลืมมาสิเป็นจังได๋ จังว่าสิลืมชื่อเจ้าของ
หลงไปเบิดละพ่อ เจ้าของกดมากดมาของเพิ่นวัดแยกมาแล้วมั่วตัวกัน บัดเงินสมพรจักไปไสเบิดบัดนี้ เออ
เงินอีนางสมพรไทย ไทยต้นไปก่อนติ
ใส่ต้นไปก่อน มันขาดเหลือจังไดลูกบ่ยักยอกดอกเด้อพ่ออยู่ในหั้น
อ๋อ ยักยอกพ่อบ่ได้ดอก พ่อได้เอาเท่านั้นๆ
เออ หลงซื่อ
เออ หลงก็หลงบ่ได้ดอก พ่อให้จำให้คือเก่า ว่าคักว่าแน่เนาะ
บาทสองบาทก็จะไรนะปูเด้อ
พยายามว่าสิหลงอยู่ดีว่าฉันเห็นจังไดก็หลงมาได้ว่าฉันหลงได้จังไดพอจำดีขึ้น
พ่อจำดีสิ
เออบ่อ่านชื่อพอยังโหจักเด้อ มาไหมไม่มาเด้อไม่มาดีดหูนะว่า
<laughs> ไม่มาดีดหูนะว่าสันว่าโอ้
ผู้เราคนถือดีดหูเลย
โอ้
ผู้เราคนถือดีดหูเก็บหูไหนที่จังไดกับว่าเช่า
เออ
แม่คือเออไปคืนขันให้ได้ทอดว่าฉัน
อืม
พอดีเว่าเท่านั้นน่ะหูผัดเช่าว่าฉัน
อืม
พอเฮ็ดใครคอยมึงนี่
เฮ็ดค่อยๆเถอะ
ว่าไรเฮ็ด บายบายเลยชื่อๆน่ะ
พอ กะลูกยังอาจจะเหลืออยู่นิดหน่อยแต่อยู่ในธนาคารเบิกมาบ่เบิดจะเก็บ800เนี่ย
เออว่าอะไรว่าดอกข้างนั้นก็เป็นข้าน้ำมันค่ะ
จ้า
เพราะเป็นหยังดอก
ค่าน้ำมันเขา
ว่าเอาทุกกี้ทุกกี้มานั่นดอก มาอิ่มแล้วด้วยกะเดี๋ยวหาบาทก็เอาสิพ่อว่า
<laughs>
แต่ว่าบานั่นดอก ว่าหยังก็ได้ ว่าใจดำบานั่นดอก ไอ้ค่าน้ำมันเด้อ
สาธุสาธุ
แต่ค่าน้ำมันเด้อดอก
พอ สวัยน้อยลูกมักหลีตนสวัยน้อยแท้มาคือสมพรแท้มายามใดสวยไปทุกมื้อตายคือมาหลีตนแท้
ถวายยามไหนก็ถวาย
โอ้ยตาย
ค่าน้ำมันกับว่าไรจักจะอีนั่งสมพรกับอีนั่งที่ชื่อว่าถมหนังเขานั่งน่ะ มาคักว่าแน่เขียนให้มาได้กะว่าได้
เออ
ว่าถมคือว่าถมพ่อ
พอเขาโทรมาเบิดบ้านเบิดเมืองเจ้าได้จักล้านว่าซั่นว่าโอ้ยอย่าโทรมาถามหลายเธอพี่น้องเอ้
คือว่าบอกเขา
ยบ่ได้จักบาท
คือว่าบอกเขาว่าได้ด้านนึงอันนั่งก็เฮี้ยนนั่น ได้บักด้านเท่าๆเขาจะตัว
โอ้ ยตายโอ้ยลาดเท่าๆก็สิมาน้ำเด้ผัดว่าคิดไปคิดมาโอ้กูใกล้สิดีขึ้นแล้วนั่งรถไปรถมากูเลยสิปวดอีกกูบ่ไปดอกว่าซั่นว่า
เออก็ตั้งค่ะ
เออสิมาน้ำอยู่
จะมาพอ มาว่าพอกะหายคือเก่านั่นน่ะ
อืม
หันว่าว่าก็คือน้ำพอเอออย่ามาคุยกับอีพอนั่นน่ะ ว่าไม่งวดบ้านงวดโลกอีกล่ะอีนั่งเขาพ่อจะมันหนักมันช้า
สารปีละพ่อเอ้ยตัดดอกเขาบันนั้นแหละตัดดอกเขาพร้อม
จักที่เอาหนังให้เขาก็เอาเงินก็ให้เขาให้แล้วก็แล้วหรือเอาเงินให้เขา
เอาเงินอยู่ใส่ละพ่อ
เอามันว่าอึดเอาดิเงิน
เด้อ
ขั้นที่เอา
พ่อก็ให้ซะ
มันว่าอยากว่าช้าดอกนี่ไม่แต่อีนั่งสองพ่อว่าอยากได้คือพอแล้วว่าให้
ว้า คือว่าจังสันว่าพ่ออยากได้
ให้มาได้ว่าเอามันว่าบอกเสียเอง
ครับ
ให้จังได้ก็ว่าเอาถ้าไงใช้พอเถอะ
แม่ พอมันเป็นแบบเสียเองอะแหละให้จังไหนก็บ่อยากได้ <laughs> ไปกุมอยู่ผู้เดียวน่ะแหล้
ว่าโตคักหลายเนาะ
ว จ้ะ
ที่ผ้ามาแน่บอกเสียเองว่า กูอักเอาคักคักออกว่ากูจะสีใหญ่ให้คนเบิ่งมา พอดีว่าออกเก็บใช้กระสอบไปเผาตะของ สะใจไหมว่าทานว่าสะใจไหม คืออีนั่งสมพ่อ เอาแคนแคนละท้องท้องมันจังว่าได้กะว่าทางนี้ มันบ่ได้มันบ่แม่งวดที่มาต้องหัวไปแล้วก่อนถึงเมียหายข้าวน้ำมันเมียได้พอว่าจ้ะ อีนั่งสมพร เอ้าพ่อกัดหายอยู่กับข้าวน้ำมันเลย ทีนี้เงินเติมมาเนาะน้ำมันรถอีนั่งสมพรเลย เอาคักๆเลย
แล้วแต่พ่อสิกรุณาแล้ว
ที่เอาว่าถามเลย
เอา พ่อคือว่าจังสั่นถาม
คันว่าเอากับว่าให้
เอาพ่อเอา
ก็ตอบว่าเอาแล้วไหมแล้วไปคิดเอาหลังไม่ได้ไปฝันไหน แทงฝันว่าดีอยู่ที่พ่อ
ฝันบ่ดีเลยฝันเห็นเฒ่าแก่อีก
นั่นว่าอีกแล้ว
โอ้ ย เฮ็ดจังไดเฒ่าแก่
ถ้าตามเขาแก่ต้องอ่านแล้วถ้าเขาสิเป็นพวก แต่ของก็เอาของแต่ของอธิษฐานติดเอาจะเติมน้ำมันให้จัก97 79 บาทไม่หลัก ได้หลายอยู่หรอก
97 79
ไปกลับได้ที่ล่ะ ไปกลับได้ที่ล่ะ
ไปกลับได้อยู่ติพ่อ
เออได้ประชาเท่านั้น ทางกับว่าไกลว่าไกลพ่อไปพ่อมาอยู่หรอก
เติม97หรือ79แล้วพ่ออยากเติม
แต่ยังว่าแล้วจะสิเติม
เอาอีกแล้ว
เออเติมแล้วก็กลับไปกลับมาก็ได้เพราะก็ยังว่าอยู่มันเต็มถังนึงเลย97 บาทก็ได้ คือสิเรื่องอีกชาวบ้าน
แต่ย้อน97นี่ล่ะพ่อเติมเต็มถังตั้งแต่งวดที่แล้วพุ่นละ90บ่เอาแม่มันละเอาแต่97นี่ล่ะวะ
เออแล้วมันสิออกก็ไปเปลี่ยนมาอีกข้าวสารเอา มันก็สิยากอีกคือเก่าได้เอาไปหลายมันสิเริ่ม
จ้ะ
เขาจักวะ
จ้ะ
พอที่ได้เฮ็ดป้ายมาถวายเราดีว่าซั่น ป้ายหน้าบ้านอีนั่งว่า570ได้อยู่นี่ท่านอยู่นี่
ทันอยู่ติพ่อ
เขาไปทางป้ายมาแล้วที่ได้เรื่องไม่เกิน2 วัน
570อีกแล้ว
ไม่เกิน2 วัน ไม่เกิน2 วันเอ้าชื่อมันชื่อว่าจังที่มันก็ชื่อว่าจังที่ตัวเสียให้จังไหน
570อีกแล้ว
ว่าเลขที่เขาเท่านี้จะไปเปลี่ยนได้จังไหน570ก็จะไปเปลี่ยน075ได้จังไหน
075 570
เอ้ามันก็เท่านี้
ออกบ่อยหลายกินบ่ถึกเนาะพ่อเนาะโอ้ย
ผู้ชื่อระดับปึกหลาย
ขายมันถิ่มซะพอเอาตัวใดถิ่มดีงวดนี้
มันถิ่มว่าได้ดอกมันถิ่มว่าได้ดอก บ้านค่ำบ้านคุ้นสิไปถิ่มจังดอกบ้านเลขที่เขาคักคัก
ถ้าสั้นก็เอาศูนย์ถิ่มซะเนาะพอมันบ่มีค่าเนาะ
ไม่หลายป่านนั้นไปยังถือว่ามีค่า ขั้นว่าไม่ถูนมันสิได้ไปเก็บสิ
โอ้
มันก็ไปเก็บชื่อๆกันเขาขายอยู่ไปเก็บชื่อๆ เอาใช้ศูนย์นำแล้วก็จังสิไป 70 กัน
เออ
ที่ได้ก็อีน้องสมพร ไปซื้อตัวเดียวสิซื้อเป็นเด้อว่า ว่าแม่นบักเฮียกวด
ซื้อบ่เป็นหรอก
ซื้อตัวเดียวมีเงินซื้อนำเขาบ่ มันบ่ได้
โอ้ เขาซื้อตัวเดียวแต่พอ
เด็กแล่น
เขาได้ตัวเดียว แต่ว่ามันบ่ได้หลาย มันต้องเอาศูนย์ใส่ มันจังสิได้หลาย บักเฮียกวด
ไปเอาไว้หม่องเก่าอีกแต่พอ 70
แล้วแต่สิเอาไว้หม่องเก่าหม่องใหม่ แล้วแต่ใจผสม
แล้วแต่ใจผสม
ค่าน้ำมันนี่เติมมื้ออื่นได้บ่ปู่
ค่าน้ำมันเติมมื้ออื่นบ่ได้
โอ้ บ่ได้
บ่ได้ดอก ไปเติมสิ้นเดือนพุ้นน่ะ
เติมสิ้นเดือน
ให้อีนางสมพรไปเติมสิ้นเดือนพุ้นนี่
มื้ออื่น
กลับไปกลับมาอยู่นี่อีนางสมพรก็ได้
สิได้
สิได้กลับมาคือเก่า
สิได้กลับมาอีกติพ่อนี่
เติมเต็มถัง ไปกลับมาคือเก่า
ได้กลับมา
สิ้นเดือนได้กลับมาหาพ่อคือเก่า
ค่ะ
ว่ากลับมามันกลับมาได้แท้
บ่มีเงินเติมบ่ยากหรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอฟซีหลายเพิ่นเติมให้ เติมจนล้นเดี๋ยวนี้
โอ้ คักแม่นะ เขาจ้างมาฉันได้ว่า เอ้า มาคักมาแน่ เขาจ้างมาฉันได้
เขาฮัลโหล เติมน้ำมันช่วย ว่าซั่นว่า แม่สมพรไปเลย ว่าซั่น เขาบอก บ่ได้มาหาปู่
คักแน่เจ้าดอกว่าซั่น คักแน่ดอกอีนั่งสองพ่อ
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดเวียก นั่งจับขี้ดินเล่นแบบพ่อว่า
บ่ต้องเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ต้องขาย ขายบ่ได้ดอก ขายก็บ่แซ่บดอก ลืมใส่ผงชูรสให้เขา คิดนำเลขหลาย
คิดนำเลขหลาย
ว่าสิขายได้ ขายก๋วยเตี๋ยว
สิเฮ็ดเองล่ะ พอใจว่าตั้งอยู่
ก็ยังว่านั่งอยู่ซื่อๆ จังซี่ นั่งเบิ่งเขา
รอเวลา
รอ นั่งรอเวลาติพ่อ
ถึงเวลาก็มาเอง เอาเท่านั้นล่ะ เอาเท่านั้นล่ะก็
จ้าพ่อ
แล้วเอาหลายเอาหลายมันสิได้หลาย เอาเท่านี้แล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน โชคผู้ทุกคนเด้อ สายบุญพ่อ เออ เอา ได้รับบุญกุศลทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ เอาเด้อ เด็กไม่แห้ง เด้อ เด็กไม่แห้ง
สาธุ สาธุ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แม่สมพรค่ะ
ที่ 16 อย่างเดียว